ขึ้นสกายวอล์กวันนี้ ก็คือไม่มีคนเลย ออกจากลิฟต์มาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นวิวค่ะ คือตอนเรามานี่ก็เป็นเวลาหลังฝนตกนะคะ ก็จะได้วิวประมาณนี้ จะบอกว่าคือฝนเพิ่งตกไปนะคะ ก็คือคนไม่ค่อยมี คนไม่มีเลย เมื่อกี้เพิ่งสวนกับกลุ่มคนที่ลงไปค่ะ อันนี้เขาก็เลยบอกว่าให้ให้ระวังนะ เพราะเราอะขับรถมาไกลเลยอะจากนครปฐมเพื่อมาขึ้นสกายวอล์กวันนี้ ก็คือไม่มีคนเลย วิวแบบนี้ยาวๆเลยค่ะ จะบอกว่าแอบเสียวเหมือนกันนะเนี่ย ก็คือต้องเดินช้าๆนะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะลื่นได้
และตอนนี้เราก็กำลังเดินไปฝั่งที่เป็นในส่วนของวัดเทวสังฆราราม หรือที่เรารู้จักคนเมืองกาญเรียกกันว่าวัดเหนือนะคะ จะเห็นว่าเป็นเจดีย์อยู่ไกลๆตรงนู้นนะคะ ก็เป็นในส่วนของหอพระประวัติของพระสังฆราชค่ะ
ก็จะเห็นอยู่ในไกลๆเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น วันนี้ฝนตก วิวก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็คือลมดีมากเลยนะคะ จะบอกว่าฝั่งโน้นคือหมอกลงค่ะ นี่เพราะว่ามันเป็นฟ้าหลังฝนเนาะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆมองเห็นแม่น้ำสองสีไหมคะ ที่เรือกำลังมาอันนี้จะเห็นค่อนข้างชัดเลย แม่น้ำสองสี มีบานาน่าโบ๊ทมาด้วยนะคะ ก็คือมาหลังฝนตกก็จะได้วิวประมาณนี้เลยคือไม่มีคนนะคะ ถ้าจะมองลงไปข้างล่างก็หวาดเสียวนิดหน่อย อันนี้ก็คือหลังฝนตกนะคะ แต่ก็คือคนก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วค่ะ แต่ก็คือตอนเดินก็ต้องเดินให้ระวังหน่อยนะ ไม่งั้นอาจจะลื่นได้ ถ้าลื่นมานี่คือขำเลยนะ <laughs> เจ็บค่ะ อันนี้เรากำลังจะเดินไปในส่วนของเฟสสองนะคะ ก็จะเห็นว่าหลังจากฝนตกนะ คนก็เริ่มขึ้นมาแล้วค่ะ เพราะว่าหลังฝนตกท้องฟ้าจะสดใสเสมอนะคะ จะเห็นแม่น้ำสองสีคือชัดมากเลยนะคะ ตอนนี้ เพื่อนๆเห็นไหมคะ แม่น้ำสองสีชัดมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราพาไปเดินดูสกายวอล์กในส่วนของเฟสสองกันค่ะ ระหว่างนี้ก็คือต้องเดินช้าๆนะคะ ไม่งั้นอาจจะลื่นล้มได้ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้มาในโซนเฟสสองแล้ว ถ้าถามว่าเสียวไหม ก็นิดหนึ่งนะ ข้างล่างก็คือเป็นพื้นน้ำนะคะ ใครที่ได้โอกาสถ่ายกับพื้นกระจกในตอนนั้นนะคะ ตอนนี้ก็คือเปียกนะคะ ถ้านั่ง ถ้านั่งในตอนนี้ก็คือเปียก นี่เราก็เดินมาถึงเฟสสองแล้วนะคะ มีป้ายนะคะว่าในส่วนนี้จำกัดจำนวน สิบห้า คน ไปค่ะ ไปกัน เดี๋ยวเราพาเดินรอบๆดีกว่า Do not learn อันนี้เป็นฝั่งที่ยื่นมานะคะ ก็จะเป็นวิว วิวร้านตำนาน ถ้าคนเมืองกาญก็คือรู้จักกันดีว่าร้านตำนานนี่คืออะไร นี่นะคะ ก็แข็งแรงแล้วเนาะ อันนี้เราก็อยู่ในส่วนของเฟสสองแล้วนะคะ คือเฟสสองตรงนี้ ยื่นมาอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือจะเห็นแม่น้ำสองสีแบบชัดเจนมากๆ ตรงนี้จะจำกัดจำนวนคนเพียงแค่สิบคนเท่านั้นนะคะ นี่ อันนี้แม่น้ำสองสีจริงๆเลยค่ะ เห็นชัดเลย
แม่น้ำสองสีก็เกิดจากแม่น้ำแควน้อยกับแม่น้ำแควใหญ่นะคะ ไหลมาบรรจบกันรวมกันเรียกว่าแม่น้ำแม่กลองค่ะ เสียงลมปะทะแรงมากเลย
อันนี้มองกลับไปก็จะเป็นวิวนี้นะคะ แล้วตอนนี้ก็คือฝนเริ่มจะตกมาอีกระลอกหนึ่งแล้วนะคะ ฝนตกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงแล้ว ก็คือฝนตกแล้วนะคะ กลับกันดีกว่า ฝนตกแล้ว มีแค่หมวกใบเดียวนะคะ เพราะอุปกรณ์อื่นเขาจะไม่ได้ให้เอาขึ้นมาด้วยอ่ะ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าฝนจะหยุดตกไหมเนาะ ถ้าฝนหยุดตกยังไงเดี๋ยวเราค่อยเข้ามากันอีกที ตอนนี้ เดินหลบฝนกันดีกว่าค่ะ
ก็เลยลงมาหลบฝนด้านล่างนะคะ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศหลังจากฝนหยุดตกแล้วค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณจุดจำหน่ายตั๋วนะคะ แล้วก็ข้อห้ามต่างๆค่ะ ว่าห้ามเอาสิ่งของใดขึ้นไปบ้าง ซึ่งก็จะมีล็อกเกอร์นะคะ ให้เราฝากของเก็บไว้ด้านล่างค่ะ บริการฟรีนะคะ ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะคะ แต่เราก็ยังไม่กลับค่ะ แวะเก็บภาพบรรยากาศริมแม่น้ำสองแควยามเย็นมาฝากกัน วันหยุดเสาร์อาทิตย์ถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกาญจนบุรีบ้านเรานะคะ ไว้มาเที่ยวกันเยอะๆนะ